มันเลอะเห็นไหมเราก็มีช่าง นี่นะ ทั้งสวยทั้งเก่ง
สวยไหม โอ้ยโชคดีโชคดี
เนี่ยเห็นไหม เราเอานี่มาติดทีเนี้ย
เรามาดู before after กัน
อ่า นะ
ติดง่ายมากเลยนะคะ
อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ๊หยก
wallpaper
wallpaper
คือมันติดง่ายมาก คือพวกแม่แม่
เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
อันนี้ม้วนหนึ่งเอ่อห้าสิบเก้าบาทนะคะ ความยาวประมาณห้าเมตร
ให้ท่ามได้เจ๊ เราล็อกเจ๊บอกว่าจะเอามันหลงล่องคือบหลงจ้า
มา หรือโอ้ว่าเป็นย่างดอก
ความสวยมัน วันนี้เพิ่นมาตั้งนี่ก็รูปลงตุปูตะปีนะบ้านะ
บอรูท เนียนเลย
เห็นนะให้ทำง่ายนะ
ค่อยๆเอามือไล่ไปนะคะ
ไอ้เชี่ยใช้ไงถามตัวสีแล้ว
อืม
ไอ้เชี่ยไอ้ฐานหมดเลย
<laughs> นะ มันง่ายหรือยากเห็นไหมแล้วก็ใหม่เลยทีเนี้ยกลายเป็นของใหม่แต่ของเก่าเอามา ทำให้มันเป็นใหม่ได้
ไม่มีอะไรยากค่ะ
แม่เป็นคนซื้อหยกเป็นคนทำ
ใช้มือลูบ ตึงค่ะ
ดีก็บอกว่าดีเนาะไม่ดีก็บอกว่าอันกี่บาทนะลืมแล้ว
ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาท
อันนี้แปะได้ทุกอย่างนะ ข้างกำแพงกำแพงแปะได้หมดเลยสำหรับ
เหรอ
ใช่
โอ้ยนั่นไปแปะกำแพงห้องแม่หน่อย
เออว่ะแม่
มันเลอะนะ
แปะเหอะ
โอ้ยมันกำแพงบ้านเขา
ไม่ อันนี้แปะแล้ว อันนี้ดีอย่างเลยนะคะ แปะนานขนาดไหนถ้าลอกมา สีไม่ลอกติดมาด้วย
เดี๋ยว
ไม่เหมือนวอลเปเปอร์แบบนั้นน่ะที่เขาใช้กาวทาแล้วก็เอาวอลเปเปอร์แปะอะไรอย่างนั้น
มันไม่แพงอ่ะเนาะเนี่ยเราซื้อมาติดทั้งห้องก็ประมาณ
ใช่ ไปซื้อเลยไหมเราปิดกันเลยดีกว่า
เออคนละครึ่ง
ไม่มีตังค์
<laughs>
เห็นไหมเพื่อน มันเนียนดีมากเลย
แม้นดูสวยเลย เป๊ะ อืมสวยจังเลย อืมได้ของใหม่แล้วของเก่าเป็นของใหม่
ใช่
อ้าว
โอ้ เสียงพัดลมหนวกหูอย่าเพิ่งเปิดได้ไหม ดังครับหูไปหมดเลย อืม
อันนี้ทางบริษัทเขารับรีวิวสินค้า
ไม่
ได้เท่าไหร่นะ
<laughs> ไม่ได้ก็เราเอามาเดี๋ยวเพื่อนๆจะไปซื้อของแพงมาแล้วมันไม่คุ้มแต่เราซื้อของถูกมาแล้วมัน มันดีอ่ะ เห็นไหม เหมือนกระดาษมันเหมือนไม้เหมือนอะไรไปหมดเลย อ่ะแผ่นที่สองมาติดดิ อืมดีจริง พะนะ เห็นไหมเจ๊หยกเป็นผู้หญิงยังทำได้เลย ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างมาก่อนด้วย ทำได้เห็นไหม
ไปหาซื้อได้นะคะที่ ดี ไอ วาย
อ้าว ทำไมคีย์บอร์ดไม่ติดเหรอวะ
อันนั้นเขาก็จะมีปัญหา
ม้วนหนึ่งนะ ได้ได้เยอะมากนะเนี่ย เท่าไหร่นะฮะห้าสิบบาทได้ได้
ห้า ห้าเมตร
ห้าเมตร
แล้วลงคีย์แล้วลงดึงอันนี้ออกไปแล้วคีย์บอร์ด
กว้างห้าเมตรเอ๊ะยาวห้าเมตรกว้างสี่สิบห้าเซน
เนี่ยอันนี้ผมไม่ดึงนะ
อืม
เพื่อนๆนึกออกไหม
เห็นไหม ได้ไอ้ม้วนหนึ่งได้ตั้งปูโต๊ะได้อันหนึ่งอ่ะ
ใช่ เวลาเราจะปูเราก็วัดก่อน เราจะได้ไม่ต้องม้วนยกไปทั้งแผงมัน
ทำไมคีย์บอร์ดไม่ติดวะ
แบตหมดหรือเปล่า
แบตไอ้ที่ใส่ถ่านคีย์บอร์ดข้างหลังอะเหรอ
ใช่
เสร็จแล้วเราก็พับ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่เห็นไหมคะ
ไหน
มีเนี่ยเป็นตารางตารางก็คือพับตามตารางมันจะได้ตรง
มันใช้คีย์บอร์ด
ๆ แล้วเราก็กรีด
อ๋อแล้วฉีกเหรอหรือตัด
ตัดได้ค่ะ
โอ้ตัดเราเราต้องวัดก่อนใช่ไหม
กรีดเอา ใช่
โอ้ถ้าเป็นแม่มันกูตัดแม่งเลยซีซัวเราก็มาคิดได้หลังนี้นะ
ว่าไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
นะตัด เป๊ะเลยเห็นไหมไม่ได้สร้างนะนะไม่ได้เป็นสร้างนะ
ใช่ ไม่ชอบ
แนะนำแนะนำของดีๆให้เพื่อนๆแต่อย่าบอกนะว่าซื้อมาจากที่ไหนเนาะ
ทำอะไรพี่วัด
เปลี่ยนคีย์บอร์ด
เราเราไม่ได้รีวิวให้เขาไงแต่แต่บอกว่าที่อันนี้มันดี
ไปซื้อมาติดเลยไหม
โอ้ยมันคุ้มนะเนี่ย คุ้มติดติดเลยก็ได้สีเนี่ยเนาะ สวยดี
ไม่พอห้าเมตรเอง
ลองซื้อด้วย
แม่ต้องไปซื้อ เห็นลายแบบพวกผู้ดีผู้ดีไหม มีตั้งหลายลาย
มีลายแบบผู้ดีก็มีนะลายแบบธรรมดาเหมือนเราก็มีคนธรรมดาเหมือนเราอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
อืม
พอแล้วมั้ง แล้วเดี๋ยวค่อยให้ดูรูปภาพ before after เอา
อ่า พอแล้ว